ช่วงปลดล็อกดาวน์ในหลาย ๆ จังหวัดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เราก็ยังจะเที่ยวในจังหวัดของเราไปก่อนนะครับ อากาศตอนนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ 26 องศา อากาศค่อนข้างเย็นสบายเลยทีเดียว ระยะทางที่เราจะไปในวันนี้ก็ประมาณ100 กว่ากิโลนะครับ จะไปอุทยานแห่งชาติภูเวียง ไปดูผาชมตะวัน เสร็จแล้วเราก็จะไปทำบุญที่วัด ถ้ำแสงธรรมนะครับอำเภอ สีชมพู รถค่อนข้างเยอะนะครับ รถบรรทุกเยอะช่วงนี้ แล้วก็จะถึงจุดนัดพบกันแล้วนะครับไม่รู้ว่าซูโม่จะมารอเราหรือยัง แล้วเหมือนยังไม่มานะครับ ขอสักครู่ครับแล้วตอนนี้ก็มาครบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันแล้วนะครับตอนนี้ 5:30 กว่านาที จุดมุ่งหมายเราอยู่ที่ผาชมตะวันก่อนนะครับตอนนี้ จุดหมายแรก1 ชั่วโมง 30 นาทีโดยประมาณ นะครับใครมาผู้หญิงตัวเล็กขับรถคันใหญ่ไม่ได้นี่นะครับ
ขาไม่สูง
เรามุ่งหน้ากันไปสู่ผาชมตะวันกันเลย บรรยากาศตอนนี้ เย็นสบายดีมากเลยนะครับช่วงนี้ มีเมฆครึ้มๆเหมือนจะมีฝนครับวันนี้ แล้วตอนนี้เราก็ถึงดอนโมงกันแล้วนะครับ ไปกันต่อเลยครับตอนนี้ เราก็ถึง แยกไดโนเสาร์กันแล้วนะครับนี้ ไก่ย่างน้องเรือ เอา ไปอย่างนี้เลยนะครับผม ไฟแดงอยู่ด้วยล่ะ แกขี้เกียจรอมั้งเมื่อกี้ ไปครับเรา GPS บอกว่าเหลือระยะทางอีก32 กิ กิโลเมตรนะครับ จะถึงผาชมตะวัน รู้สึกเหมือนเมื่อคืนฝนเพิ่งจะตกผ่านไปนะครับถนนยังเปียกอยู่เลย เราหวังว่าเราคงไปเราคงจะเจอหมอกนะครับ เขาข้างหน้านู้นครับ อยู่นู้นไกลๆนู่นเลยครับเขา ข้างหน้านู่นเลย อุทยานแห่งชาติภูเวียงตรงไปนะครับผมตอนนี้เราเริ่มใกล้เขาขึ้นมาทุกทีแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเจ้าถิ่นเยอะจริงๆครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนให้เร็วครับผม เราจะได้ดูหมอกกันเต็มตาเลยทีเดียวเชียว นี่แหละครับความสุขของนักเดินทางด้วยสองล้อ ขอแค่ให้ได้เห็นหมอกเห็นธรรมชาติเราก็มีความสุขกันแล้ว หรือใครบอกมาเที่ยวธรรมชาติแล้วเจอหมอกแล้วไม่มีความสุข แต่นั้นบอกเลยครับไม่ใช่ผม ผมเจอหมอกแค่นิดหน่อยผมก็ว่าผมมีความสุขแล้ว วันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะครับผม เจอหมอกกันที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ตอนแรกรอบที่แล้วที่เรามาเราไม่เจอหมอกอย่างนี้นะครับ มาช่วงหน้าหนาว หนาวจริงๆหมอกเมืองไม่มีเลยครับผม วันนี้เรากลับมาแก้ตัวใหม่ เราเจอหมอกตั้งแต่ทางเข้าไปเลยครับตอนนี้ ดูครับหมอก ข้างล่างเรายังดูว่ามันสวยขนาดนี้นะครับแล้วเราขึ้นไปข้างบน แล้วมันจะสวยขนาดไหนครับเดี๋ยวเรา ไปชมกันข้างทางก็จะเป็นบ้านคนนะครับขับรถเข้ามาก็ใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ตอนเช้า ผู้คนออกมาทำบุญตักบาตรกันนะครับ
อยากให้บักแสบมาด้วย
แสบไม่มา
มันตื่นมาอยู่ได้กูว่า จะไปด้วยจะไปกับมาม่า
เราจะขึ้นไปทันหมอกไหมเนาะทันอยู่หรอก
ตอนนี้
หมอกก็มาเรื่อยๆมารอบที่แล้วมาหน้าหนาวไม่เจอเลย
ต้องมาหน้าฝน โอ้ยไม่ได้เอาสมุดปั๊มมาด้วย
มาจากขอนแก่นครับพี่มาจากในเมือง
เท่าไหร่อ่ะ
คนละ40แล้วก็รถคันละ20 60 บาทไปนะครับ ตกตาดฟ้า8โลผาชมตะวัน8โลไปนะครับ ใช้เกียร์ต่ำขึ้นเขา 8% ไปกันครับผม ทาง ทุ่งใหญ่เสาลมลานกลางเต็นท์น้ำตกตาดฟ้าทางซ้ายมือนะครับเลี้ยวซ้ายไปผาชมตะวันแล้วเราก็จะต้องเลี้ยวขวาขึ้นไป เดี๋ยวเราขึ้นไปรอข้างบนเลยดีกว่า